สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราค่ะ และในที่สุดคลิปวันนี้ก็มาแล้ว สำหรับคลิปรีวิว skin ของคนขายของเล่น <laughs> ก็ตะกักไปเลยนึงอ่ะโอเคไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยนิดหน่อย รอนานกันไหมทุกคนจริงๆวันนี้กะว่าจะแบบจะไปเลื่อนขอเลื่อนแล้วนะเนี่ยแต่สุดท้ายก็โอเคเรามาพากก็ได้ พอดีมันขี้เกียจเกิดเหตุอะนะโอเคก็ไปเริ่มกันเลย จริงๆคลิปนี้ดองไว้น่าจะดองแบบหลายอาทิตย์แล้วค่ะแบบหลายอาทิตย์แล้ว อาทิตย์กว่าแล้วมั้งเนี่ยดองแบบดองไว้จนเน่าเลยมั้ง มันไม่นานขนาดนั้นหรอกทุกคนแต่ว่าสักพักเลยอะ <laughs> น่าจะผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง มันจะโหลดนี่ โอเคโหลดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เปิดมาที่แมปโบสถ์สีชาติตำแหน่งจุดเกิด สุสานของอีเด็กผี มันใช่ไหมนี่ <laughs> โอเคขอเก็บของมาก่อนละกันเอ๊ะตรงนั้นเห็นกล่องลางๆโอเคไม่ล้างแล้วแหละใกล้มาก ขอเปิดไปเลยละกันขอให้ได้ปืนด้วยเถอะไอ้นั่นมัน นางเพชรที่สียาของฝั่งนู้นนี่เกบอกมาซะแกถูกส่งมาเป็นสายสืบใช่ไหมมียังเสื่องปั่นอีกนี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหน้าร้านพอปั่นได้ปั่นด้วยกันนี่แหละ <laughs> เอาไม่น่าปั่นได้ละตัง100 กว่าบาท วายมันอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ก็ไม่บอกไปเลี้ยวนางไปเลี้ยวมันเห็นไหม ไม่ดูสิ ยังไงยังไงยังไงคุณปลาหมึกคะเจอคุณราชาหรือยังคะขอจองยูโฟยาไว้นิดนึงนี่เนี่ยวางไปเลยไหม ไปเร็วนางไปเร็วลาก่อนซาโยนาราซาโยนาราไปเร็วขอเนียดบิน ไปเร็วอีเกสลาก่อน ลาก่อนทับไม้เมม ลาก่อนไม่มีของเล่นเลยเจ้าค่ะราชาจนมากเลยเจ้าค่ะโอ้จะเฮอเริ่มไหมนี่ยัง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 ไงยังไง จริงก็เถอะผมน่ะมีไฟบิวอยู่ในมือ โอ้ยผู้ติดตามขอตังค์นิดนึงทำไมไม่มาซับกันเลย เอาตายละเลนล้มไปเร็วไม่เป็นไร ตอนนี้เรายังสามารถจุกเองได้พอแล้วเก่งพอ หนังเหนียวไงหนังมันหนา เอาดักดักดักกลับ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 เล่นนั้นไม่ได้จะโดนรับน้ำไหม พี่ไปเลี้ยว อันนั้นมันใครนะสวัสดีค่ะคุณสมรศรีเป็นไงบ้างคะราชาใกล้ตายยัง ไปเร็วไปเร็วอีกรอบหนึ่งไปเร็วบายบาย นี่นี่น้ำไม่เอาไม่เหยียบเราฉลาดเราไม่ใช่ปลาเป็นคนเอาหวัดดี เฮ้ย ยูไม่มาซับฉันเลยยูเดินเหยียบน้ำยังไง อะจุมาตั้งนานทำไมยังตังไม่พออีกเจ้าคะ มันไม่พออ่ะพอแล้ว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 ยังไงพุ่งไปก่อนเลยเรียนปั๊มจะเป็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าพุ่งไปก่อนไม่เป็นไรยังไงอะทำไมตามติดติดนี่ กด กดกดกดไม่ติด กดไม่ติด กดไม่ติดไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่อาจจะแบบกดช้าไปนิดนึงแต่เนี้ยมองหลังมองหลังแล้วกดเลยอีทีนี้น้ำหอมไม่เสียวิแต่ไม่เป็นไร ไอ้นิ้วเอ้ยหนังก็ปั่นทั้งเกมปั่นทั้งเกมไม่สนเลยเออไม่เป็นไรอย่าลืมส่งตังมาให้ด้วย ไปเลี้ยวดับลินนะไม่กล้าซื้อแล้วทุกคนกลัวขีดอะไรเงี้ยดีเลี้ยวเลยที่ไม่ซื้อ ไปเลี้ยวรอน้ำหอมหมดกันละกัน ไปเลี้ยวยังไงยังไงฮะไปทางไหนอะไม่รู้อะติดสปริงไปเลี้ยวยังไงอ้า มันดักมันดักยังไงเออฮะฮะอยู่ไหนนี่ เฮ้ยคุณเกสไม่เอาเหรอ อยู่ไหนอะ โอ้โหข้างหลังข้างหลังไง ไปแล้วบล็อกบล็อกหน่อยบล็อกหน่อยบล็อกให้หน่อยไปไหนเร็วบล็อกให้ก่อน บล็อกให้ก่อนเละเทะมากเวอร์ออกไป ออกไปออกไปเดี๋ยวนี้กรุณาออกไปเดี๋ยวนี้เลยนี่เห็นมาพับไม้ด้วยไม่เอา ไปเร็วโอ้ยสปินฉันล่ะแต่เฮ้ยเพื่อติดตามนอนดมยาสองคนขอจองรับลิงไว้ก่อนเลยหนึ่งอ่ะกินเลยละกันนี่เนี่ยกระดกไปเลยโอเคไปเร็วไว้เออเออเออยังไงแบบกดได้ได้ยังไงอะ เกือบอ้ายติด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 ไปได้ไปได้โอ้โหไม่ได้นี่เนี่ยข้ามไปเร็ว bye bye โลกลาก่อน ลาก่อนโลกอย่ามายุ่งกับฉัน โอเคกลับมาสุขภาพแข็งแรงเรียบร้อยหายเจ็บค่ะ <laughs> งานนี้บอกเลยว่าอินนั้นมันจะข้ามไม่ได้โอ้โหมาปิดหน้าต่างผมทำไมคุณปลาหมึกคุณปลาหมึกว้าย ไม่โดนอุ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณเลย MVP ให้เลย ปรบมือให้ เกือบเกือบโอเค วิ่งไปก่อนเลยละกันไปเลี้ยวไปแล้ว ไม่สนอะไรทั้งนั้นตรงนั้นมีไหมตรงนั้นมีไหมขอพับยื้อเวลาไว้ก่อนหนึ่งอาหวัดดีมาทำอะไรอะไม่ปัดแล้วเหรอ มาซับบ้างก็ดี อ้ายมันล้อมน้ำนี่วะ <laughs> ไม่ได้เอ็มกูหรอก <laughs> ไปเร็วไปเร็วใครมันจะอยู่ตัวให้ตุยตรงนี้ล่ะ ไปเร็ว จูกไปยาวๆนะคะ180 วิแล้วเนี่ยเมื่อกี้อ้ายโอ้โห <laughs> เมื่อกี้มันพลาดค่าชาไปนิดนึงไม่เป็นไรยังมีน้ำหอมอยู่โอ้ยแต่ดับลิงหมดแล้วนี่สิผู้ติดตามไม่คิดจะส่งให้เลยเหรอคะนี่ เอ้ยกดน้ำหอมไว้ก่อนโดนไหมตีไหม ตีไหมนี่ ตีไหมไม่กลับแล้วกันเดี๋ยวคิดโอเคซื้อมาไว้ก่อนเลยแล้วกันรักเบียร์ก็พุ่งไปพุ่งไป เขียนวันนี้กลับมาวนตรงนี้อ๋อคันมันยังไม่พังสินะอีกเหรอแต่ไม่เป็นไรได้ใช้ยาวๆซื้ออะไรดีนะ โอเคสลับข้อศอกไปยา นี่มันอะไร นี่มันอะไร ไม่นะจะล้มอยู่แล้ว จะล้มอยู่แล้ว อย่าหยุด อย่ามาเตะโกดาไซค่ะ หยุดเดี๋ยวนี้ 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 ไปเลี้ยวได้ไหม ยังไง ยังไง โอเค แล้วก็จังหวะนี้ไปเร็ว ไปก่อนเร็ว bye bye さよなら ไปเร็ว ขอไปก่อนเร็ว แล้วก็วนกลับมาที่เดิมอีกรอบหนึ่ง อ๋อ ตอนนี้ผู้ติดตามมันไปฮิวกันมาเรียบร้อยแล้วเหรอ เอออย่างน้อยน้ำหอมก็ได้ไปแล้วหนึ่งเฟสใช่ไหมนะน่าจะใช่เออแต่เราเจ็บมากผู้ติดตามไม่ซับเลยปั่นทั้งเกม สองคนนั้นมันปั่นทั้งเกมแบบไม่สนใจราชาเลย ดูเลือดผมหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็เออเออหน่อยนะคะเป็นตอนแรก นี่นี่ยิงไปเลยคลิปดองคลิปดอง อ่ะค่ะสาวภาพมันคือคลิปดองบอกแล้วรอบนึงแหละยังไงยังไง ไปเร็ว มีเวลามาพูดเหรอไม่มีเวลามาพูดแล้วค่ะ วิ่งแล้วจังหวะนี้เออมีของอะไรให้ผมเล่นบ้าง ไม่มีเลยหมดแล้ว หมดแล้วเจ้าค่ะ อ้ายหยุดเดี๋ยวนี้ อะไรอะไรเออหุ่นไหมโอเคเอาใจมาบล็อกแล้วกัน ถ้าบล็อกได้อะนะมันต้องการจังหวะดีๆยังไงอ้าวหุ่นนะบอก เออ โอเคฮันก็ยังคงโดนตี เออตีโดนใช่ไหมโอเค ยังถ่วงเวลาได้แล้วก็ไปเร็ว ตอนนี้เหลือหุ่นใจบล็อกได้อีกหนึ่งรอบนะคะ เราจะกลับไปเล่นตรงนั้นกัน ตรงที่เราเล่นเป็นประจำอย่านะ ไอ้ใจได้ไหมใจใจใจทำไมใจมันไปเกิดตรงนั้น เฮ้ยเขาเกิดไหมเกิดไหมโอเค เฮ้ยแต่เกสมันเดินเร็วจังเลยอะไม่น่ากดเลยอันเนี้ย โอเคนี่นี่กลับมาเกิดใหม่แบบสวยๆมีอะไรให้เล่นบ้างไหมผู้ติดตามส่งแต่ตางของไม่วางให้ เออฉันต้องการดับลีนฮิวหน่อยฮิวหน่อย เออ เออติดไทย ติดไทยเจ้าค่ะ อ่ะหุ่นโอเค ฮิวหน่อย แต่คุณเก็บโอเคค่ะ มันจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องไม่ได้คอกันโอเคไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วอีกนิดเดียวฉันจะล้มแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นยังไงยังไง ยังไงเอ้ยปุ่มเบอร์ปุ่มแล้วเผลอไปตั้งค่า ปุ่มย่องไว้เลยค่ะ มันกลายแบบอันเดียวกันเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปเซตใหม่ไม่เป็นไรเออสวัสดีค่ะโอ๊ยอ๋อนางไม่ไล่แล้วเพราะว่าไปช่วยราชาเอาราชาฝั่งนู้นล้มไปแล้วเฟสสุดท้ายแล้วมันเอาหุ่นใครอะ ขออนุญาตขโมยละกัน นี่นี่ฮิวฉันหน่อยว้ายไม่ได้เรียวไปเร็วเอาชนะแล้วชนะเหรอนะเอาไปบายนะเกส น่าสงสารจังเลยนะอีปลาเค็มเน่า